เอ้าแล้วเหตุผลใดที่กูต้องเล่นกับมึง เอ้าแล้วมึงจะซื้อเรื่องกูเรื่องอะไรเนี่ยไม่มึงซื้อเรื่องกูเรื่องอะไรเนี่ยกูอยากจะรู้เนี่ย มึงจะมาตีกูมึงก็ต้องมีเรื่องมาดิเรื่องซื้อเรื่องอ่ะ จริงเปล่าพี่ไดมอนด์พี่บอกไปพี่ อยากแก๊งแตกอะไรใครพูดไหนใครพูดมึงพิมพ์มาเอ้ยมึงมึงส่งมาส่งรูปมา ลองเรียนแก๊งอ่ะ ส่งมา มึงมีหลักฐานเปล่า ตอนแรกจัดใครพูดอะไรใครพูดอะไรมิเตอร์น้องๆมึงเอาพูดเองเองมึงอย่าบ้าอยู่ดีก็มาบัฟกูตอนเช้าอ่ะ ซึ่งผมบอกมากูจะรู้อ่ะ แค่คำหยาบนะครับเนี่ยตอนแหลจัดเนี่ย พี่ไดมอนด์ว่าไงพี่ในฐานะสภาเก่า ไม่ผมก็งงอยู่พี่ก็คือเมื่อเช้า อ่ะผมกับเมียผมไปตีแฟร์ใช่ป่ะ แล้วผมผมกับเมียผมตีแฟร์กันอยู่แล้วไอ้เนี่ยไอ้แก๊งเจเจเจเนี่ยมันมีอยู่สองตัวที่เดินมาถามผมว่า อ่าตีแฟร์ติดยากไหมพี่มันถามผมอย่างเงี้ยผมก็ตอบว่าก็ลองตีเอา นี่ดีมันก็ไปพูดอะไรกันก็ไม่รู้มันก็เรียกผมขึ้นมาสภาผมก็งงเนี่ย ไอ้เรื่องของเรื่องอ่ะมันมันมีมันมีน้องๆมันอ่ะ อ่ามาถามว่า เล่นเล่นตอนเล่นกระชับมิตรไหม อ่าผมไม่ผมไม่ได้ตอบผมไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยว่าจะเล่นหรือไม่เล่นแต่ว่าไอ้พวกสองไอ้พวกแก๊งเจเจอ่ะมาถามตอนเช้าอีกทีหนึ่งว่า อ่า นั่นแหละตอนที่ผมบอกไปตอนแรกอ่ะ ว่าตีแฟชั่นแตกแตกไหม หรือว่าตียังไงอะไรประมาณเนี้ยผมก็บอกว่าลองก็อยากรู้ก็ลองตีเอาแล้วมันพูดเองเองแล้วมันก็ขึ้นสภาเลย ผมก็ไม่ได้ผมไม่รู้สภาเขาไหนรับเรื่อง มาซื้อเรื่องผมมันยังงงกันอยู่เลยว่าจะซื้อเรื่องอะไรนะพี่ไดมอนด์พี่ว่าไง
เนี่ยถ้าหากไม่มีการบัฟไม่มีการชนไม่มีการตีตัวประชากรไม่สามารถลง story ได้นะเนื่องจากว่ามันไม่มีเรื่อง
แต่มีการบัฟกันหน้าสภาพี่แต่ไม่มี GoPro เฉยโอ้มันตัด GoPro ไว้
อ้าวไม่มี GoPro ก็แสดงว่าไม่มีหลักฐานไง
การบัฟในสภาคืออันนี้ไม่นับนะเพราะว่ามันสภากันแล้วสภากันแล้ว ต้องมีเรื่อง
เออมึงมันเป็น story เถื่อนมันมี story เถื่อน เล่นกูเล่นถ้าเกิดว่ามึงไม่มึงแบนอาวุธมึงแบนอาวุธอะกูเล่น แต่กูก็พูดแล้วไง ถ้ามึงไม่แบนกูก็ไม่เล่นเอามึงก็หาเรื่องมาซื้อกูเอาหาหลักฐานมาให้ส่งให้พี่เดมอนก็ได้ มึงถามสภาเก่าเลย ให้กูสอนไหมเนี่ยกูบอกอยู่ไป หาเรื่องซื้อดี
ไม่ใช้กฎถ้าอยากเล่น story ไม่ใช้กฎต้องได้รับการยินยอมจากทั้งสองฝ่าย แล้วกติกากันเอาทั้งสองฝ่ายนะ ส่วนในมติของสภาจะไม่มีการห้ามอะไรทั้งสิ้น ให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะเล่นหรือไม่เล่น
ๆน่ะกูกูเล่นไม่มีอาวุธ กูเล่นไม่มีอาวุธไงแบนอาวุธไง กูเล่นทำไมอ่ะแบนอาวุธกูเล่น ไม่แบนกูไม่เล่น ไปหาเรื่องซื้อมา อะไรโอ้ยมึงไม่เข้าใจเหรอเนี่ย โอ้พี่พี่พูดมันพี่พูดใหม่ให้มันฟังไปพี่บ้องหูมันสักทีหนึ่งอ่ะ มันไม่เข้าใจอะไรมาของมันก็ไม่รู้เนี่ย
ในความหมายของเขาเนี่ย ถ้าพวกเราตกลงว่าจะไม่เล่นอาวุธเนี่ยเขาจะเล่น ด้วย แต่ถ้าหากพวกเราใช้อาวุธในการเล่น story เนี่ยเขาจะไม่เล่น อ่าถ้าหากคุณบอกว่าไม่เล่นก็คือว่า story นี้อยู่ที่ปีใหม่แล้วก็จะได้เอาเงินกับแก๊งอื่นมาเล่น story แทน ไม่เล่นไม่เล่น
บอกอยู่กูเล่นถ้ามึงไม่ถ้ามึงแบนอาวุธอะเนี่ยมึงมึงไม่เข้าใจตรงไหนวะ
อ่า
กูก็บอกอยู่ถ้าซื้อเรื่องกูหาซื้อเรื่องดี
ตอนนี้แก๊งอ่ะจะใช้อาวุธไหม
ใช่ครับ
อ่าถ้าใช้ก็คือเขาไม่เล่นนะ งั้นแสดงว่าก็ไม่สามารถเปิด story ได้ เพราะว่าถ้าตกลงกันไม่ได้มันใช้กฎสภาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีเรื่องมาก่อน สภาไม่สามารถบังคับให้เปิด story ได้ยกเว้นว่ามีเรื่องกันมาก่อนจะมาถึงหน้าสภา สภาที่จะสามารถใช้กฎบังคับ
ๆพูดแม่งเป็นร้อยรอบแล้วแม่งไม่เข้าใจหรือจะเชื่อเลยวะ ขนาดรุ่นใหญ่มาพูดมึงยังไม่มึงยังไม่มึงยังโง่ไม่อื้อหือไม่มีคำไหนจะพูดกับมึงวะ
เช่นตัวอย่างเช่นแบบว่าการที่จะให้แบบว่าตกลงกันไม่ได้แล้วใช้กฎบังคับของสภาเนี่ย ก็คือกรณีที่แบบว่าเราแบบว่าสองวันก่อนอย่างเงี้ยเรามีเรื่องชกต่อยกันหรือว่าขับรถเฉี่ยวกันขับรถชนกันหรือว่าไปตีชนกันอย่างเงี้ย หรือว่ามีการบัฟการด่ากันมาก่อน แล้วก็เรื่องมาที่สภาเนี่ยอันนี้จะสามารถใช้กฎบังคับให้เริ่ม story ได้แต่ถ้าหากไม่มีของในกรณีเนี้ย จะไม่สามารถใช้กฎบังคับได้ถ้าหากตกลงกันไม่ได้ก็คือไม่สามารถเริ่ม story ได้นะ อ่างั้นก็แยกย้ายไปเดี๋ยวผมจะขอเรียกแก๊งต่อไปมา
สรุปเอ้าไม่เล่นกับกูเฉยไม่มี อาวุธไม่เล่นคือคืออะไร what the fuck แล้วอยากเล่นกับกู กูละงงกูละงึดหลาย
อ่าเดี๋ยว
โอเคพี่เดม พี่เดมอนขอบขอบคุณมากพี่ที่ทำให้ควายฉลาดได้พี่ขอบคุณครับ
อ่าเซฮายไปเรียกแก๊งต่อไปเพราะว่าเพราะว่าไอเนี้ยเราไม่มีปัญหาเรื่อง กันมาก่อนแต่ว่าเช่นแบบว่าระยะเวลาสองวันเนี้ยเราไม่บัฟไม่ด่าไม่ตีกันหรือว่า มีเรื่องกันแล้วมีแก๊งเขาจะเอาเรื่องอย่างเงี้ยที่สามารถใช้กฎบังคับใน story ได้ แต่ถ้าหากว่าแบบว่าอยากเปิด story ตกลงกันไม่ได้อะเราไม่สามารถ
พี่เพิ่มเสียงไมค์หน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ค่อยได้ยินเลยเลยอะ
ได้ยินปกติเลยพี่โอเคพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับเพราะว่าทีหลังก็
แต่ผมพูดตามตรงนะแก๊งมันแบบ อืม
ไอเนี้ยพยายามพยายามไอเนี้ย ศึกษาเรื่องของการเปิด story หน่อยนะเพราะว่า มันจะมีปัญหาตอนนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเรื่องมาถึงสภาแล้วอ่ะแล้วมันมีเรื่องกันต่อหน้าสภาอันนั้นจะไม่นับนะ มันต้องมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นถึงจะนับได้
ครับที่ที่จริงอ่ะมันมีแบบคนที่คุยกับแก๊งเขามาแล้วครับแต่แบบ ลีดลีดผมไม่อยู่ไงแล้วก็แบบตัวต้นเรื่องฝั่งเขาก็ไม่ไม่เข้ามาน้องน้องเขา
อ๋อ
มันก็เลยแบบเดิน story กันไม่ไม่ถูกใช่ครับแล้วแก๊งมันก็แบบผมให้ผมพูดเลยตอนโกหกจัด
ใช่เพราะว่า มันมันไม่มันไม่มีหลักฐานในการซื้อ story แล้วก็การซื้อ story เนี่ย บอกอีกอย่างหนึ่งนะมันต้องใช้หลักฐานด้วยเช่นแบบว่ามีหลักฐานการบัฟไหมมีหลักฐานการด่าไหมหรือว่ามีหลักฐานการชนการต่อยไหม มันต้องใช้หลักฐานเพราะว่าใช้ปากเปล่าไม่ได้อะ ไม่งั้นเดี๋ยวหลายแก๊งจะไปทำตามกันว่าแก๊งนี้มาด่าผมก่อนอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีหลักฐาน มันต้องใช้หลักฐานเป็นหลักด้วย
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ หลังจากเนี้ยเองไม่ต้องสนเหตุผลอื่นเว้ยเองเล่นกฎอย่างเดียวเลย ใช้กฎใช้กฎอย่างเดียวห้ามสนใจอย่างอื่น ใครจะว่าบ้าอำนาจอะไรยังไงก็ช่างกฎคือกฎแค่นั้นพอมันไม่มีใครเถียงต่อหรอกถ้าใช้กฎอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจใครจะพูดอะไรช่างมันปล่อยมันไป เราทำตามกฎกฎมันบอกอยู่แล้วว่าห้ามมีห้ามสภาเอียง หรือว่ามีคนรู้จักเป็นแก๊งหรือว่ามีคนภายในแก๊ง
ผมว่าถ้าไอเรื่องการซื้อ story อะพี่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่มีไม่มีหลักฐานในการซื้อ story ก็ไม่สามารถดำเนินให้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ไม่สามารถดำเนินได้มันต้องมีหลักฐานเพื่อยืนยันงั้นแก๊งทุกแก๊งก็ไปพูดกันมั่วสิว่าแบบไอ้แก๊งนี้มันมาชนรถผมก่อนตอนอยู่ตลาดเนี้ย โดยที่ไม่มีหลักฐานว่าเกิดขึ้นจริงไหม อีกแก๊งเขาก็จะซวยไปได้ถ้าหากเราใช้กฎบังคับโดยที่ไม่มีหลักฐาน มันต้องมีหลักฐานในการเปิด story ทุกครั้ง ที่ว่ามีการต่อยจริงมีหลักฐานการบัฟการด่าจริงการบูลลี่จริงอะไรจริง เราค่อยเอามาเป็นคดีเป็นคดีเป็นกระทงได้ในการเปิด story
ครับพี่